สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมครับเชฟเอกครับ หายหน้าหายตาไปนานมาก วันนี้ก็มีเวลาแล้วครับแหมเปิดศักราชใหม่ปีใหม่มาปีนี้ก็สดใสร่าเริงนะครับผมแหมไปไงมาไงมาอยู่ในฉากรายการผมครับเนี่ย
โอ้วันนี้นะครับผมแร็ปเอกเขาเชิญมาออกรายการนะครับรายการครัวคุณหรีดนะครับ
รายการอะไรนะพี่
ครัวคุณหรีดนะครับ
รายการครัวคุณหรีด แล้วพี่มาทำอะไรอยู่ในรายการผมครับ
ครับ ก็มาช่วยทำกับข้าวอะไรเงี้ย
เดี๋ยวพี่บอกว่าพี่ต้องไปไหนนะรายการอะไรนะ
ครัวคุณหรีดนะครับ
ครัวคุณหรีดพี่มาผิดรายการแล้วมั้งเนี่ยเอาพี่ไม่เป็นไร พี่มาแล้วอันนี้ของเรามันชื่อรายการ iCook
iCook นะครับ
เคยดูไหมพี่
โอ้ก็รู้สึกคุ้นหน้ามากนะครับรายการ
คุณหน้าใครครับ
คุณเอกนะครับ
อ๋อคุณหน้าผมอ่ะไหนๆวันนี้พี่ก็มาแล้วปีใหม่พี่
ครับ
เรามาทำอะไรกันสนุกสนุกผมเตรียมอาหารไว้แล้วพี่เคยกินสุกี้ไหม
ครับ สุกี้เคยครับชอบ
ผมจะทำเมนูที่มีชื่อว่าข้าวผัดสุกี้แห้ง
มาผสมกันได้ครับนี่
ได้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูปกติพี่เป็นกรรมการอะไรอยู่ในรายการบอลอะไรไม่ใช่พี่
อืม รายการข่าวลวกคั่วร้อนนะครับ
แล้วทำไมช่วงนี้พี่มาแวะเวียนมา
ช่วงนี้เขาปิดฤดูกาลก่อนครับ
ไม่มีอะไรจะกินว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ก็เลยมาอะไรที่มันได้ตังค์ก็เอาหมด
เอาหมดครับ
เราจะทำข้าวผัดสุกี้แห้งใช่ไหมอย่างแรกเราก็ต้องมี
ข้าวผัด ครับ ข้าวสวยเนี่ย
และอันนี้ก็คือ
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายตามด้วย ผักกาดขาว พี่รู้จักไหมเนี่ย
เออคุ้นๆเหมือนกันแต่
พี่ก็คุ้นไปหมดเลยอันนี้คือ
อะไรครับนี่
เห็ดเข็มทองพี่อันนี้ก็คือปลาหมึกยักษ์พี่รู้จักไหม
ปลาหมึกยักษ์
พอเขย่าปั๊บปุ๊บกลิ้งปุ๊บอีกคนหนึ่งดึงเลยปั๊บ
ไฮโลหรือเปล่าครับ
พี่เล่นไฮโลเป็นเหรอครับ
ไม่แตะต้องอบายมุขการพนันทุกอย่างเลยนะครับแร็ปเอกนี่
โอ้ อ่ะต่อเลยผมเลยไปไม่เป็นเลยอันนี้ก็คือหอมใหญ่
หอมใหญ่กลิ่นฉุนมากเลยครับนี่
กลิ่นฉุนมากครับก็อย่าไปดมมันครับอันนี้ก็คือเป็น
กระเทียม
กระเทียมครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลกระเทียมเอามาเนี่ยก็เอามาทุบเอามาซอยเล็กๆนะครับและอันนี้คือ
ไข่
เดี๋ยวก่อนพี่
ไก่อะไรเงี้ย
ไข่ไก่ไข่ไก่ไงพี่แต่ดูพี่คิดมากคิดมากนะเพื่อความเป็นสุนทรีในการทำอาหารพี่ลองแรปเกี่ยวกับไข่ไก่ให้ผมหน่อย
ไข่ไก่นี่ครับ
ครับ
โจโจไข่ไก่ไข่ไก่
ครับ
ทอดได้ไม่มีกรอบโจโจไข่เจียวไข่ดาวอร่อยหอมโจโจน่ารับประทานชวนชิมไอ้ยะใช่ใช่
ปลาหมึก
โจโจนี่คือปลาหมึกโจโจเมนูที่คู่ควรเอาไปทำได้หลายแบบโจโจ
กระเทียมพี่
กระเทียมกระเทียมเม็ดใหญ่มากกลิ่นฉุนโจโจ
ผมมึนหัวเหมือนกันนะงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันก่อนเลยกระทะกระทะเราขอกระทะผมก็บ้าจีตามพี่ไปเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันก่อนเทน้ำมันแล้วกระเทียมเนี่ยผัดให้มันหอมก่อนนะครับใส่จากน้ำมันก่อน
ฮะ รู้สึกจะไม่ใช่นะครับเนี่ยไม่น่าคุ้นๆจำฝังใจเลยนะครับนี่
ใครทำพี่
รู้สึกว่าไอ้ที่ชอบใช้บ่อยเนี่ยฮะโจ๊กไอศครีมนะครับ
ทำยังไงเหรอพี่
ก็จุดร่อนสังใสเนี่ยแหละครับ
ผมเห็นพี่เล่นกับเขาคือพี่สนิทกับเขา
ไม่หรอกครับสนิทเฉพาะเรื่องงานนะครับ
พี่มีอะไรจะพูดถึงเขาบ้างไหมครับไอ้โจ๊กเนี่ย้
โอ เป็นสังคังนะครับ หายแล้วหรือยังครับนี่เจ้าชู้อะไรเนี่ยพูดหวานกับสาวๆบ่อยตัวดีเลยนะครับนี่นะฮะ
โอ้ยพี่เราทำอาหารเราดีกว่าตกลงเราใช้รอนสันไหมพี่
ไม่ใช่ไม่ช้อยครับ
ไม่ใช้พี่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ช้อยเลยเหรอพี่โอ้โหเปิดแก๊สหน่อยพี่
ใส่ข้าวผัดเลยนะครับ
ใจเย็นดิพี่เมื่อกี้ผมก็บอกพี่อยู่ว่าเดี๋ยวเราใส่น้ำมันแล้วผัดกระเทียมก่อนเดี๋ยวผมให้พี่ผัดเนี่ย
โอ้โห ผมไม่เคยผัดมาก่อนเลยนะครับนี่
พี่ก็คนเอาให้น้ำมันมันทั่วๆกระทะก่อน กระทะมันไม่เจ็บพี่อย่างนี้เลย นี่ ผมว่าร้อนแล้วเราใส่กระเทียม
ครับ
พี่ก็ตีกระเทียมครับพี่ไม่ต้องกลัวพี่จับงี้ ผมเอาปลาหมึกใส่แล้วพี่ เอาปลาหมึกใส่เอากุ้งใส่ จะกินได้ไหมวะเนี่ยกูวันนี้ปึ๊บพี่ตีเลยตีนี่เดี๋ยวผมทำให้พี่
ตีให้คลุกเคล้ากัน
ใช่เอานั่นก่อน
ใส่ไปเลย
ใส่ทีละนิดเลยพี่
ทีละนิด
เอาเท่าที่ประมาณนึงอ่ะที่กะเอาอ่ะ อีกนิดนึงพี่อีกนิดนึง ขึ้นช่ายมาพี่ขึ้นช่ายมาขึ้นช่ายมาพี่ขึ้นช่ายพี่ขึ้นช่ายพี่อันนั้นน้ำตาลเนี่ยพี่หยิบอย่างนี้เลยพี่หยิบเห็นขยุ่มขยุ่มอย่างนี้เอาเห็ดมาพี่เอาเห็ดมา
เห็ดนี่
เห็ดใส่มาเราทำกินเองที่บ้าน หอมใหญ่พี่หอมใหญ่ เขาบอกว่าใส่หอมใหญ่ไปด้วย
ครับ
จริงๆแล้วถามว่าถ้าชอบผักอะไรมันก็ใส่ลงไปได้ใช่ไหมครับคราวนี้เราต้องใส่อะไรข้าวไม่ต้องเยอะมากผมบอกให้พี่ใส่พอดีพี่จะเทหมดเลยพี่ใจเย็นประมาณนี้ ตอนนี้ก็ตามด้วยเครื่องปรุงรส พี่ผัดทุกอย่างนี้มันก็จะเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับผักกระเทียมที่เราใส่ตอนนี้ก็จะเริ่มปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว
หอมหวนมาก
น้ำมันหอยก็อารมณ์เหมือนจะทำข้าวผัดแหละน้ำมันหอยทีเด็ดของมันที่มันจะเป็นสุกี้ได้ยังไงก็คือนี่แหละครับน้ำจิ้มสุกี้ที่มันมีขายอยู่ทั่วๆไป ผมก็จะเริ่มใส่ลงไป โอเค มาพี่ไม่ทันแล้วเดี๋ยวมันไหม้พี่เดี๋ยวแดกไม่ได้พี่เอาน้ำตาลมาหน่อยนึงพี่
น้ำตาล
น้ำตาลใจเย็นพี่ใจเย็นพอแล้วพี่พอ
ครับ
ปิดแก๊สเลยพี่ปิดแก๊สปิดนี่ก็ได้พี่โอ้
เข้าไป
หอมหวนเสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เราก็ใส่ถ้วย ใส่ไว้ ใส่ยังไงพี่คว่ำอย่างนี้ แล้วก็หงายอย่างนี้พี่
อ
ปั๊บื
ม
พี่ดึงออกโบ๊ะ โอ้ยนี่เราคือหน้าตาของเมนูที่เรียกว่าอะไรครับพี่
ข้าวผัดสุกี้แห้งนะครับ
ทำไงพี่
นี่เยี่ยมแน่นอน
รายการอะไรนะ
รายการครัวคุณหรีดครับ
ครัวคุณหรีดครัวคุณหรีดก็ครัวคุณหรีดครับเอาพี่เขาสบายใจ เป็นไงพี่เมื่อกี้เราทำกันสนุกไหมพี่
สนุกดีครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะต้องมา
ครับชิมกันเลย อร่อยหรือเปล่าต้องพิสูจน์ดูครัวมาสเตอร์เชฟนะครับ
ครับ ครัวมาสเตอร์เชฟก็มาสเตอร์เชฟเอาพี่มาชิมกัน ตาผมบ้างนะ อืม
อร่อยมากเลยครับเนี่ย
เออว่ะพี่
กลมกล่อมคลุกเคล้ากันผสมกันแล้วมันปรุงแต่งออกมาได้ดีนะครับเนี่ยความเป็นสุกี้ที่มันเจือปนอยู่ในข้าวผัดมีเลยครับ
มา ครับ
สัมผัสได้ผมว่ามันหอมหวานกำลังดีนะครับ
ครับกำลังดี คืออร่อยว่างั้นเถอะ
อร่อยมาก
ผมก็เห็นว่าไอ้ที่เราทำเนี่ย มันน่าจะแบบลองเอามาทำกันดูเนาะก็เหมือนกับจากการที่เราเปลี่ยนจากวุ้นเส้นนะพี่
มาเป็น
มาเป็นข้าว
ข้าวผัด
นั่นแหละพี่เอามาผัดแทนวุ้นเส้นนั่นแหละ
ครับ
อร่อยเหมือนกันเลย
เหมือนกันดีไม่ดีอร่อยกว่าวุ้นเส้น
ครับ แน่โอ้ยพี่นี่ไม่ธรรมดาแล้วอุ้ยนี่ต้องเชิญพี่มาตลอดแล้วเนี่ย
ครับ
ผมทำกับข้าวใช้ได้ไหมพี่
เยี่ยมเลยครับนี่
โอเคพี่กินสรุปว่า
อร่อยมาก
อ้าวงั้นเมนูนี้ มีชื่อว่า
ข้าวผัดสุกี้แห้งนะครับ
มัน
เยี่ยมมาก
มันเยี่ยมมาก
โตโตเบิกบานเมื่อไปกินโตโต
นะพอดีแล้วกูไม่ต้องคงต้องกินแล้วโยโชโชเต็ม
โตโตมากไปมากไป
กระจายเต็มหมดเลยผมไม่ต้องดงต้องแดกแล้วพี่ก็โจ้โจ้มันเศษอาหารเต็มไปหมดเลยใครจะกินก็กินนะผมไม่กินแล้วพี่กินไปเลยจานนี้ผมไปแล้วโอ้ยพี่มันโจ้โจ้เต็มหมดเลยโอ้โห